น้องครับน้องครับ วันนี้พี่จะพาไปกินโอมากาเสะร้านโอมากาเสะเปิดใหม่สาขา สอง ย่านวัชรพล อร่อยฟินคุ้มมาก เริ่มต้น เจ็ดเก้าเก้า บวก HOTARU Omakase พี่กิน หนึ่งสี่เก้าเก้า บวก มี สิบห้าคอร์ส
ว้าว รอดูเลยค่ะครับ
รอดูด้วยเช็ดมือให้สะอาดแล้วไปกินกันเลยคอร์สแรกคืออิคุระโซเมน
เฮ้ย
เป็นปลาหมึกจุ่มในน้ำซอส แล้วกระดกแบบนี้เลยครับ รสชาติหนึบหนับสดชื่นมาก คอร์สที่ สอง อังกิโมะเป็นตับปลา กินคู่กับซอส
อื้อหือ
นุ่มละมุนมากที่
คอร์ส
สาม ซูชิปลามาได burn ด้วยไฟกลิ่นหอมอร่อยสุดๆ คอร์สที่ สี่ ซูชิปลาฮามาจิ สีสวยเนื้อเด้งหนึบมาก คอร์สที่ ห้า ชาวานมูชิอิคุระไข่ตุ๋นกินกับไข่ปลาแซลมอน นุ่มหวานละมุนไข่แซลมอนนี่หนุบหนับหนุบหนับ
อืม
มาต่อคอร์สที่ หกซูชิหอยโฮตาเตะ
ซู
โอ้โห อร่อยนุ่ม หวานมาก คอร์สที่ เจ็ด ครึ่งทางแล้ว อากาอีบิเป็นซูชิกุ้งจากอาร์เจนตินา หัวกรอบอร่อยเน้นๆเต็มคำ ฟินจริงๆ ต่อไปก็ตัวกุ้งเนื้อเน้นๆเลยครับ อร่อยหวานเนื้อเด้งๆเลย คอร์สที่ แปด เอคาไกหอยแครงหวานเนื้อคอร์สที่ เก้า ซูชิอากามิเนื้อปลาทูน่าแน่นๆ เน้นๆไปเลย มาถึงคอร์สที่ สิบ อูนิไข่หอยเม่น เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้กินก็ครั้งนี้แหละครับ อือหือ หวานละมุนละลายในปากไปเลย คอร์สที่ สิบเอ็ด อูนางิปลาไหลญี่ปุ่น เนื้อเน้นๆ อร่อยเด้งเต็มคำ คอร์สที่ สิบสอง คานิมันปูและเนื้อปูเน้นๆเลย อร่อยหวานมาก เชฟเห็นชอบก็เลยปั้นข้าวให้กินตามเข้าไป อือหือ ฟิน คอร์สที่ สิบสาม ชิราชิดนข้าวหน้าปลาดิบรวม top ด้านบนด้วยไข่ปลาแซลมอน อื้อหือ อร่อยหอมมาก มีกลิ่นสมุนไพรนิดๆ ทีเด็ดเลย ฟินสุดๆครับ คอร์สที่ สิบสี่ เป็นซุป บีบน้ำมะนาวลงไป กลิ่นนี่หอมมาก เป็นการซดน้ำซุปที่โล่งคอ และให้ความสดชื่นสุดๆ มาถึงคอร์สสุดท้ายแล้วครับ คอร์สที่ สิบห้า ทามาโกะเค้ก เค้กไข่หวานนุ่มเด้งดึงดูสิครับ กัดเข้าไปนุ่มหอมอร่อยละลายในปากเลย อยากให้มาลองครับ very good.